ครับสวัสดีชาว Samoot Sketch ทุกคนนะครับผมในคลิปนี้นะครับพี่ก็ได้เอา portfolio ของศิษย์เก่าสตูเรานะที่ได้สอบติดสถาปัตย์มขในปีที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยสตูเราก็มีคนสอบติดหลายคนนะครับแต่ว่าขอคัดมา2เล่มนี้แล้วกันนะครับผมมากันที่เล่มแรกเลยครับ หน้าปกเนี่ยพี่เขาก็ใช้ผลงานของตัวเองนะแล้วก็ซูมเฉพาะบางจุดมันเลยทำให้ภาพเนี่ยดูเหมือน feel แบบนิตยสารเมืองนอกมากเลยนะครับบวกกับฟอนต์ที่ไม่ได้มีเยอะมากมีแค่ ชื่อคณะ คำว่า portfolio แล้วก็ชื่อตัวเองชื่อโรงเรียนแค่นี้จบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะดูมืออาชีพกว่านะมากันที่ ประวัติส่วนตัวนะครับก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากเอาแค่ข้อมูลสำคัญสำคัญก็พออย่างเช่น ข้อมูลส่วนตัว ช่องทางการติดต่อความสามารถทั้ง skill งานมือแล้วก็งานคอมเลยนะครับแล้วก็ประวัติการศึกษานะ แล้วพอเปิดมาที่หน้าแรกนะครับก็จะเป็นผลงานคอมนะซึ่งก็จะเป็นโจทย์ของมข.นี่แหละ ที่เขาก็ใส่ไว้หน้าแรกเลยนะ ประมาณว่าเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่เขาก็เลยออกแบบเป็นบ้านพักอาศัย2ชั้นนะครับซึ่งก็เป็นอาคารรักโลกนะครับและงานที่2ครับก็จะเป็นโจทย์การออกแบบเชิงสร้างสรรค์เขาก็ออกแบบเป็นบ้านพักคนชราที่ขอนแก่นนะครับโดยมี concept มาจาก กระติบข้าวเหนียว มันก็เลยจะออกมาเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ พื้นที่ในบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงกันได้ง่าย ผู้สูงอายุจะได้สะดวกในการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้นั่นเอง หน้าต่อมาก็เป็นการโชว์ skill นะครับซึ่ง part แรกจะเป็น D-line นะก็จะเป็นงานลายเส้น ที่เขาก็ใส่2ภาพเน้นๆนะครับที่แบบโอ้รายละเอียดสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็มันจะเหลือพื้นที่อีกนิดนึงนะครับที่เขาก็ใส่เป็นภาพเล็กๆไป ต่อมาก็จะเป็น part ของสีน้ำนะแรกก็จะมีแค่2งานนะซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างมีรายละเอียดสูงเลยแล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะมี3งานซึ่งมีงานเด่นๆอยู่งานนึงนะครับก็ใส่ให้เต็มกระดาษเลยนะ ต่อมาครับจะเป็น Sketch Design ซึ่งในหน้าแรกก็จะเป็นการออกแบบป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็งานต่อมาจะเป็นการออกแบบบ้านพักตากอากาศริมทะเล Sketch Design เนี่ยที่เลยเนี่ยอย่าใส่เกิน2ชิ้นนะครับเพราะว่า Sketch Design เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมันมีองค์ประกอบมากมายนะครับถ้าเราใส่เยอะงานก็ต้องย่อลงพอย่อลงมันก็จะไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ถ้างานไหนสามารถใส่1ชิ้นเต็มๆหน้าได้ก็จะยิ่งดีนะครับอย่างงานชิ้นนี้นะการออกแบบโชว์รูมของ Tesla เห็นได้ว่าเราจะเห็นแปลนแบบชัดเจนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น บ้านพักอาศัย2ชั้นนะครับใส่ไปเลยหน้าหนึ่งเต็มๆนะการออกแบบบ้านเนี่ยมันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะมีการวิเคราะห์แดดลมฝนวิเคราะห์ผู้ใช้งานด้วย และ part ต่อมาก็จะเป็นงานคอมแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบร้านสุกี้ตีน้อยนะแบบ standalone และหน้าถัดมาก็จะเป็นโมเดลนะซึ่งถ้าใครจำกันได้ก็คือบ้านหลังแรกที่อยู่ในหน้าแรกนั่นเองนะครับที่เขาก็ออกแบบมาและตัดโมเดลเข้าไปด้วยและหน้าสุดท้ายก็จะเป็นงานอดิเรกก็จะมีการวาด drawing หน้าคนบ้างนะครับซึ่งก็ใส่ประกอบลงไปได้นะถ้ามันเป็น skill เสริมของเรา มาที่พอร์ตเล่มต่อไปกันเลยดีกว่าครับ พอร์ตเล่มต่อไปนะ หน้าปกเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดนะ พี่เขาก็ใส่มาแต่ว่าไม่ได้ใส่หนึ่งหน้าเต็มๆ ก็จะเว้น space รอบๆ แล้วก็วางฟอนต์ต่างๆทำให้ปกดูเป็นระเบียบไม่รกจนเกินไปนะครับ ปกนี้ก็มี feel ของ นิตยสารเมืองนอกเหมือนกัน และนี่ครับ สำหรับพอร์ตเล่มนี้พี่ต้องขอให้ทุกคนดูที่ประวัติส่วนตัวเลย เพราะว่าพี่เขามีการดีไซน์รูปโปรไฟล์ตัวเองเห็นได้ว่าจริงๆไม่ต้องเป็นชุดนักเรียนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันขอให้มีการ create ออกมา มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพี่เขาก็ถ่ายจัดแสงจัดไฟชุดสีดำของพี่เขาเนี่ยมันก็ไล่ลงมายังแถบสีดำข้างล่าง ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวต่างๆ มันก็มีการคิดมาแล้ว ก็จะเหมือนกับพอร์ตเล่มเมื่อกี้นะ ข้อมูลก็ใส่เฉพาะที่จำเป็นก็พอ นี่ก็จะเปิดมาด้วย skill ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการดีไซน์นะ พวกงานรองๆเนี่ยพี่เขาจะใส่รวมกันในหน้าเดียวนะ มี 3 งาน ส่วนงานที่เป็นผลงานชิ้นเอกเลยก็จะใส่ชิ้นเดียวเต็มๆหน้าเพื่อให้เห็นรายละเอียดได้ชัดเจน งานต่อมาก็จะเป็นงานสีน้ำนะ พี่เขาก็ใส่แค่ หน้าละ 2 งานเท่านั้น อย่างหน้านี้เนี่ย ตรงไหนที่มีรายละเอียดเยอะๆ พี่เขาก็จะซูมเฉพาะจุดให้ดูด้วย มาก็จะเป็น sketch design งานแรกเนี่ยจะเป็นงาน Pop Mart นะ ซึ่งรายละเอียดมันไม่ได้เยอะมาก แต่มันเป็นแนวตั้งพี่เขาก็เลยใส่มาครึ่งหน้าพอ แล้วก็ซูมเฉพาะแปลน และผลงานชิ้นต่อมาก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานแนวนอนแล้วก็ใส่ให้มันเต็มๆไปเลย งานชิ้นต่อมาเป็นบ้านพักอาศัย โดยที่งานนี้มันเป็นแนวนอนนะครับ บนหน้ากระดาษเนี่ยมันจะเหลือที่ว่างข้างล่างใช่ไหมพี่เขาก็ทำการซูมเฉพาะแปลน ให้เห็นชัดมากขึ้น แปลนเนี่ยสำคัญกับงานออกแบบมากเลยครับ ควรจะเน้นๆเลยนะ และงานชิ้นต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบ Texas Chicken ก็จะเป็นในส่วนของ part คอมละ ออกแบบมาแล้วก็จัดหน้ากระดาษให้เรียบร้อย มาก็จะเป็น ส่วนของมขครับ การคิดเชิงสร้างสรรค์นะเลือกหัวข้อมาได้ดีเลย ซึ่งก็เป็นการออกแบบ ฟาร์มด้วยระบบไบโอแก๊สนะ ซึ่งก็มีการวางผังแม่บทการ research ต่างๆ และในหน้าถัดมาครับก็จะเป็นโจทย์ที่ 2 ก็คือการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเราก็คิดต่อจากโจทย์ที่แล้วครับก็เป็น shop ร้านค้าที่มาจากฟาร์มไบโอแก๊สนั่นเอง จะเน้นไปที่วัสดุไม้ไผ่นะซึ่งเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นแข็งแรงหาได้ง่ายตามท้องถิ่น งานต่อมาเป็นการออกแบบบ้านพักอาศัย2ชั้น พี่เขาก็ออกแบบแล้วก็ตัดมาเป็นโมเดลด้วยนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมนะกิจกรรมก็ใส่เฉพาะอันที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับสถาปัตย์ได้จะยิ่งดีเลย อย่างนี้เป็นการออกแบบของสมาคมสถาปนิกนะครับสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมโรงเรียนต่างๆ ซึ่งก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การออกแบบหรือความคิดสร้างสรรค์อะไรไหมนะครับ ถ้าเกี่ยวข้องเราก็ใส่เข้าไปได้เลย ก็ถ้าอยากมีผลงานดีๆ แบบพี่2คนนี้นะครับ ก็มาเรียนคอร์สออนไลน์กับเราได้นะครับ มีทั้งคอร์ส พื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง portfolio แล้วก็คอร์สทฤษฎีสถาปัตย์นะครับ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ หรือถ้าใครอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคาม มาเรียน onsite กับเราได้นะครับ เรามี 3 สาขาเลยนะ การันตีความดุเดือดเข้มข้นในการติวแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับขอฝากช่องทางการติดตามต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Instagram หรือว่า TikTok ก็มีรวมถึงฝากกด Subscribe ที่ Channel Samoot Sketch Channel นี้ด้วยนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ